คำสั่ง Revision Cloud คำสั่ง Revision Cloud เราจะใช้สำหรับการเขียนเส้นโค้งที่มีความต่อเนื่องกันซ้อนกันหลายวง ซึ่งเราเขียนเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปของก้อนเมฆนะครับ โดยส่วนใหญ่เราก็ จะใช้ในงานเขียนแบบเมื่อ ที่เราต้องการที่จะแก้ไขแบบ โดยที่เราจะใช้ Revision Cloud ตัวนี้ ใช้ล้อมรอบหรือว่าเน้นส่วนที่เราต้องการแก้ไขให้เห็นชัดเจนนะครับ ใน AutoCAD เราสามารถเรียกผ่าน เมนูบาร์นะครับ ไปที่ Draw นะครับ แล้วก็ไปที่ Revision Cloud ตรงนี้นะครับ หรือ ถ้าเราเรียกใช้ผ่านตัวแท็บ Ribbon ก็จะมาที่ Draw นะครับ ไปที่ Revision Cloud ตรงนี้ ก็จะมีแบบให้เราเลือกอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็จะเป็น Rectangular คือรูปแบบของสี่เหลี่ยมนะครับก้อนเมฆแบบสี่เหลี่ยม รูปแบบที่ 2 ก็จะเป็น Polygonal นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของหลายเหลี่ยมนะครับ รูปแบบที่ 3 ก็จะเป็น Freehand Freehand ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเขียนรูปแบบไหนถ้าเป็นแบบอิสระ ส่วนรูปแบบสุดท้ายรูปแบบ Object ตัวนี้ เราจะไม่เห็นไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะใช้วิธีการพิมพ์คำสั่งผ่านแถบ Command Line ก็คือจะให้เป็นรูปก้อนเมฆตามรูปทรงที่เราวาดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราวาดรูปแรกก่อนนะครับ ไปที่ Rectangular เดี๋ยวเราเช็คค่า เล้งความยาวของตัวเส้นโค้งก่อนพิมพ์ A นะครับกด Enter ตอนนี้เล้งของเราอยู่ที่ 57 เราจะต้องการแค่ 3 นะครับ 3 พิมพ์ 3 Enter เสร็จแล้วเราเลือก รูปแบบแรกนะครับ คือ Rectangular คลิกลงไปเลย จุดข้างบน แล้วก็จุดด้านล่าง ตรงนี้ นี่คือรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบที่ 2 เราจะใช้เป็นแบบ Polygonal นะครับ ก็คลิกจุดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 จุดที่ 5 นะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะคลิกอยู่กี่ครั้งนะครับ เราต้องการ5เหลี่ยมก็คลิก 5 ครั้ง ถัดไปแบบ freehand ถ้าเราเรียกใช้ผ่านแถบ Command Line เราก็พิมพ์ rev REVCLO 2D นะครับ ตัวนี้ต้องพิมพ์คำว่า REVCLOUD นะครับ rev แล้วก็ตามด้วยคำว่า cloud นะครับ แล้วก็กด enter รอบนี้เราจะใช้แบบ freehand นะครับ ถ้า freehand เราก็คลิก freehand ได้เลย เสร็จแล้วเราก็วาดครับ เราจะวาดรูปทรงไหน รูปนี้ก็จะเป็นรูปทรงของรูปหัวใจนะครับ เราก็ลากเมาส์ไปเรื่อยนะครับ เราต้องการตรงไหน เราก็ลากเมาส์ไปเรื่อย พอเส้นมาชนกันกับเส้นแรก อาจจะเป็นการออกคำสั่งอัตโนมัตินะครับสำหรับการทำ freehand ถัดไปรูปสุดท้ายนะครับ เราก็ใช้คำสั่งเดิมเลย rev Revision Cloud สุดท้ายให้เราเลือกเป็นแบบ Object นะครับ ให้เราพิมพ์ O Enter เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าเราจะเลือก select object รูปไหนครับเราก็คลิกที่รูปที่เราจะทำการเปลี่ยนรูปทรงนี้ให้เป็น Revision Cloud นะครับ คลิกลงไป เราก็จะได้เป็นรูปก้อนเมฆตามรูปทรงที่เราวาดไว้สำหรับการใช้คำสั่ง Revision Cloud ก็คงมีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe หรือกดปุ่ม Super Thanks เพื่อให้กำลังใจช่อง Active Learner ในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีครับ